9 กันยายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พามาชมลักษณะของใบอ่อนที่มีลักษณะงอแล้วก็หงิกงอแบบนี้นะครับ เกิดจากสาเหตุที่เพลี้ยจักจั่นนะครับ เขามาดูดอาหารไปจากเส้นกลางใบตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เรื่องของเพลี้ยจักจั่นเนี่ยมักจะมาดูดใบกำลังออกอ่อนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยถ้าหากว่าใบที่ยังไม่คลี่อย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลี่เมื่อไหร่แล้วก็เพลี้ยจักจั่นก็จะเข้าไปตรงรอยคลี่นะครับ แล้วก็จะดูดธาตุอาหารไป เมื่อดูดธาตุอาหารไปเนี่ยอาหารหมดในการเลี้ยงใบตัวนี้ หรือว่าอาหารน้อยลงก็จะทำให้ขอบใบเนี่ยเหี่ยวแห้งไปนะครับ ในที่สุดใบนี้ก็จะเสียรูปทรง แต่ถ้าหากใบใดที่ไม่ถูกเพลี้ยจักจั่นดูดเขาก็จะเป็นปกติอย่างนี้นะครับ ใบนี้ก็เช่นกันเป็นปกตินะครับ ดังนั้นการพ่นเป็นประจำในช่วงที่กำลังแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้นะครับ ถือว่ามีความสำคัญ ขยันพ่นไว้มันก็จะทำให้ปลอดภัยนะครับ โดยภาพรวมแล้วถ้าหากว่าเราขยันพ่นประมาณสัก 3 วันครั้ง 5 วันครั้ง หรือพ่นถี่กว่านี้ก็ได้ ถ้าเป็นปัจจัยทางวิทยาศาสตร์ก็จะสามารถคุ้มครองได้ถึง 7 วัน 15 วัน ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้พวกเกษตรอินทรีย์หรือชีวภัณฑ์ต่างๆ รวมทั้งน้ำหมักสมุนไพรต่างๆเนี่ยเราต้องขยันพ่นหน่อยนะครับ ช่วงที่กำลังแตกยอดอ่อนๆออกมาอย่างนี้สำคัญครับ ใบสุดท้ายหรือใบสองเนี่ยถือว่าสำคัญ เพราะว่าเขาจะเป็นฐานสำคัญในการที่จะสะสมอาหารในการที่จะออกดอกในฤดูหนาวที่จะมาถึงนี้นะครับ ถือว่าแดดช่วงนี้ก็เยอะขึ้นแล้วครับ การพัฒนาการของใบ การพัฒนาการของระบบรากต่างๆเนี่ยถ้าสภาพรากยังดี สภาพใบก็จะดีตามนะครับ ตอนที่เราจะเห็นความ พัฒนาการของเขาก็อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาว ถ้าสภาพราก ไม่ดีนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนี่ก็จะฟื้นตัวช้า แต่ถ้าต้นไหนที่มีลักษณะสภาพรากยังดีอยู่ การฟื้นของต้นก็จะเร็ว ต้นของเราเหล่านี้นะครับ เราก็ได้เอาปุ๋ยหมักมาใส่ได้ ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะครับเนี่ยการที่เราเอาปุ๋ยหมักมาใส่ทางดินเนี่ยก็คือการล่อให้รากชุดใหม่เขาเกิดขึ้นมา หรือถ้าหากว่าใต้ดินนั้นเขามีรากชุดใหม่อยู่แล้ว เมื่อเอาปุ๋ยหมักลงไปใส่เขาก็พร้อมนำไปใช้เลยนี่ครับ ชัดๆเลยเนี่ย เขา รากสภาพรากของเขาไม่ได้เสียหายในช่วงฤดูฝนครับ พอ ฝนน้อยลงมีแดดเพิ่มขึ้นเขาก็จะทำงานต่อไป ถ้าเกิดกรณีรากโผล่อย่างนี้เราก็เอาดินกลบไว้ได้นะครับนี่ เพื่อไม่ให้รากตัวนี้เขาเสียหาย แล้วรากตัวนี้เขาก็จะทำงานต่อไปอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ